เราเอามือไว้หลังหัวของเรานะคะแล้วเราดึงอย่างนี้ ลักษณะเหมือนลงแบบสควอตลงให้แฮมสตริงตึงก้นตึงหลังล่างตึงลงท่านี้ ขึ้นมาพับท้องเวลาพับท้องนะคะเกร็งหน้าท้องยุบหน้าท้องเกร็งก่อนเกร็งก่อนพับต้องเกร็งก่อนพับเวลาพับพับให้สะดือลึกลงไปที่สุดยุบท้องไปนะคะยุบท้องไปให้สะดือลึกลงไปที่สุดขึ้นมานะคะลงท่าเดิม นะคะให้ก้นตึงถ้าไม่ตึงที่ก้นถ้าไม่ตึงตรงนี้ ผิด ลงอย่างนี้ ไม่ตึงหรอกไม่มีทางตึงเพราะว่าตัวมันโยไปข้างหน้า นะคะลงแบบนี้ดึงตูดไปข้างหลัง ลงไปดึงตูดไปให้ไกลๆลงไปให้มันตึงตรงนี้ตึงตรงนี้ตึงตรงนี้ตึงตึงตึงนะ ถึงจะทำถูกอ่ะพับท้องพับท้องเกร็งหน้าท้องก่อนพับ ดึงสะดือให้เล็กลึกที่สุดก้มลงไป เวลาก้มเข่าห้ามงอ ขาหลังตึงขึ้นมาถึงก้น ท้องยุบให้ลึกเกร็งหน้าท้องยุบท้องให้ลึกก้มลงไปเข่าอย่างงอตึงตั้งแต่ตรงนี้ข้อพับขึ้นมาถึงนี่ ไม่งั้นจะได้ต้นขาและก้นได้อย่างไรนะคะยุบท้องให้ลึกเป็นท่าที่ดีสุดๆนะคะแต่ถ้าทำไม่ถูกไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าท่าเหมือนท่ามันง่ายเนาะแต่จริงๆแล้วมันโดนนะคะเพื่อนๆตึงเหมือนซินดี้หรือเปล่าเดี๋ยวรอบแรกจะทำนะคะให้ดู สิบครั้งทำไปพร้อมกันนะคะจะพูดให้เนิบนาบที่สุดเพื่อที่ทุกคนจะได้ฟัง ช้าๆและชัดๆไป อ่ะเริ่มที่พับท้องก่อนเกร็งหน้าท้องเข่าตึงพับไปสะดือลึกสุด ขึ้นมานะคะโด่งตูดไปข้างหลังนะคะให้ต้นขาตูดตึงที่สุด ขึ้นมาใหม่ครั้งที่สองเกร็งหน้าท้องพับลงไปเข่าอย่างงอให้ตึงที่ข้อพับหลังเข่าท้องยุบที่สุดตึงขึ้นมาถึงก้น อ่ะโด่งตูดไปข้างหลัง เอาให้โดนก้นเหมือนกันนะคะขึ้นมานะคะครั้งที่สาม พับท้องยุบสุด ดึงตูดไปข้างหลัง ครั้งที่สี่ไม่พูดแล้วพูดเยอะแล้วนะคะ ไปโด่งตูดไปข้างหลัง ครั้งที่ห้า ไป อ้าวเอาให้โดนทุกทุกดอกนะคะครั้งที่หกเอาให้โดนทุกดอก ครั้งที่เจ็ด ไป ครั้งที่แปด ครั้งที่เก้าใครไม่ตึงนะใครไม่ตึงหลังขาตูดผิดนะ ครั้งที่สิบ สองท่าที่ combine กันนะคะ สองท่าที่ combine กันโดนเส้นเดียวกันคือโดนเส้นนี้ปลื้ดขึ้นมาถึงนี่ ท่าที่สอง reverse lunge แล้วก็ squat reverse ทำด้านข้างให้ดู เข่า เวลาก้าวขาไปนะคะก้าวขาไปเข่าตั้งฉาก ตั้งฉากหน้าขาตึงหน้าขาตึงหน้าขาหน้าตึงตรงนี้ตึงตึงตึง ดูนะคะการก้าวที่สั้นเกินไป one step เท่านั้น เวลาย่อปุ๊บไม่มีอะไรตึงเลย แถมหัวเข่าตึงอย่างเดียวถ้าใครหัวเข่าตึงนะคะเข่าพังเข่าพัง โยกผิด ก้าวสั้นเข่าพังท่องเอาไว้ก้าวสั้นเข่าพัง reverse lunge ก้าวสั้นไม่ได้ นะคะอันนี้เข่าโอเคอันนี้ไม่ลงไม่ลงเข่าก็จริงนะคะแต่จริงๆซินดี้ไปได้ไกลกว่านี้ ซินดี้ไปได้ไกลกว่านี้ เห็นไหมทำให้ต้นขาหลังตรงนี้ตึงต้นขาหน้าตึงนี่คือการ reverse lunge ไปไกลพอ ไปไกลพอ อ่ะ ใครลงไปได้สั้น อ่ะให้ดู ว่าหัวเข่าและขาซินดี้ไกลขนาดไหนค้างเอาไว้อ่ะเช็คท่า ไกลระดับนี้ดู ขาหน้าตั้งฉากทีเดียวเข่าแทบจะตั้งฉากทีเดียว อันนี้คือการ reverse lunge แบบ ถูกต้อง ต้นขาหน้าตึงต้นขาหลังตึง เพราะว่าก้าวขาไปข้างหลังได้ยาวพอ อ่ะ ให้หัดทำกันก่อนว่าเช็คระยะไกลของการก้าวขานิดนึงว่าทำยังไงให้ได้เหมือนซินดี้อ่ะเช็คกัน เช็คแล้วเดี๋ยวซินดี้จะสอนนะจ๊ะ อ่ะเช็คกันหรือยัง ก้าวระดับไหนดี ให้ท่าออกมาได้ตึงเหมือนซินดี้ตึงตรงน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 ี้เออโอเคไปอย่างงี้ นี่นะ ไป สอง กลับมา squat นับหนึ่ง squat นะคะดู squat เป็นท่า combine อีกแล้วนะคะ ท่านี้ สะโพกต้นขาทั้งสองท่าที่ combine กันเลยทั้งสองท่าที่ combine เลย squat ดึงสะโพกสอนหลายรอบแล้วเนาะดึงสะโพกไปข้างหลังเหมือนท่าแรก ลงไปให้ลึก ขึ้นมาใหม่ อ่ะลงไปดึงสะโพกไปข้างหลัง อ่ะลงไปให้ลึกๆถ้าไม่ลึกก้าวขากว้างๆ ก้าวขาไปกว้างๆเอาลงให้ลึก ขึ้นมาขมิบก้น ขมิบก้นให้เป็นลูก นะคะอ่ะไปรอบนี้ ช้าๆโดนโดนสิบครั้งเท่านั้นพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว สอนแล้วนะไป อ่ะก้าวขาไหนก่อนก็ได้แล้วแต่คุณ หนึ่ง สองสควอต ขึ้นมาขมิบ ไปครั้งที่สองหนึ่ง หนึ่ง ลงขมิบ สองเอาไปใหม่ อ่ะไปสควอต ขึ้นมาขมิบสามอ้าวลากขาไป ไป ขมิบลงมาขึ้นมาขมิบสี่ อ่ะลากขาไปต้นขาให้ตึง ลงไปต้นขาตึง ลงไปสควอตลึกๆขึ้นมาขมิบห้า ไปช้าๆ ครั้งที่หกแล้วสควอตลงไปให้ลึกขึ้นมาขมิบหก ไปช้าๆนะคะ ไป ลงลึกขึ้นมาขมิบเจ็ด เอาไปช้าๆ บอกแล้วเซตแรกโคตรช้า เซตแรกช้ามาก อ่ะขมิบเจ็ดอ่ะอีกสามทีนะคะ ลง ลง แปด ลงขึ้นมาขมิบ เก้า ไป ไป ลงขึ้นมาขมิบสิบ โอเค ใครลงลึกได้ใครสควอตลงลึกได้ ใครก้าวขายาวจนต้นขาตึง นะคะท่าที่สามอ่ะเริ่มมีคนทำแล้วโดนนะคะนี่เซตที่หนึ่งเท่านั้นพรุ่งนี้จะเดินกันได้ไหมเนี่ยอ่ะต่อไปนะคะ เราจะอยู่ในท่าหลัง นะคะอ่ะโค้ชไม่ให้กระโดดนะคะเดี๋ยวข้างบ้านด่าเอาแล้วก็ คอนโดข้างล่างด่าเอานะคะพอได้ก้าวเท้ายาวหนึ่งสองปุ๊บ เลยไหมเดี๋ยวโทษนะคะให้เขาดูก่อน one two ไม่เลยกล้องนะอ่าเห็นแค่แค่ข้างนี้ใช่ไหมสควอตลงไป ให้ต้นขาอยู่ในระนาบถอย ต้นขาอยู่ในระนาบห้ามยกตัวใครยกตัวขี้โกงสอง สาม สี่ ห้า ยกสี่ทีก็ได้โค้ชตัวตูดติดตูดติดอันนี้ นะคะ ข้อแม้คือใครที่ช่วงถอยนะคะขาไม่อยู่ระนาบเดิม ขี้โกงอย่างเช่น ตอนแรกอยู่อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ไม่รักษาระนาบขึ้นไปขึ้นเรื่อยๆถอยขึ้นเรื่อยๆอันนี้ขี้โกงอันนี้นะอันนี้ขี้โกงห้ามเอาตูดขึ้น ต้นขาและตูดอยู่ในในอยู่ที่เดิม ขึ้นท่านี้เมื่อยต้นขามากนะคะแต่ได้ต้นขาแน่นๆนะ โอเคท่านี้เน้นต้นขา ไป เตรียมตัวตายได้สี่สิบครั้งเมื่อยสุดๆหายใจเข้าลึกๆนะคะท่านี้เมื่อยนิดหนึ่งไปหนึ่งสอง สควอตลงรักษาระนาบหนึ่งสอง สามสี่ ลุกครั้งที่สอง ลงไปรักษาระนาบห้ามขี้โกง สามสี่ลุก ไป ใครยังไม่ได้ฝึกไปเรื่อยๆห้ามยกตัวขึ้น ห้ามยกตัวขึ้น เหมือนฝึกรอดอครั้งที่สามต่อไปครั้งที่สี่ รักษาระนาบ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  ครั้งที่ห้า นะคะคิดว่าฝึกรอดอกันนะคะ ฝึกรอดอก็ฝึกแบบนี้ค่ะ นะเป็นเนตรนารีกันหรือเปล่าครั้งที่หก ไป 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 ต่อไป ครั้งที่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ ครั้งที่แปด ไป สามสี่ ครั้งที่เก้า ตึ๊ดตึ๊ด หนึ่งสองสาม สี่ ครั้งที่สิบ ห้ามเอาตูดขึ้นห้ามเอาตูดขึ้น ห้ามเอาตูดขึ้นห้ามเอาตูดขึ้น เย้ ท่าสุดท้ายนะคะ ท่าสุดท้าย อ่า อ่าท่าสุดท้ายนะคะอ่ามาดูกัน เราจะเน้น ต้นขาก้นนะคะแล้วก็หน้าท้องนะคะอยู่ในท่าเดียวกันนะคะ อยู่ในท่าเดียวกันนะคะ <laughs> เหมือนท่าแรกเลยที่มันได้สามส่วนเหมือนในท่าแรกเลยนะคะได้หมดเลยท้องต้นขาสะโพกนะคะวิธีคือเราจะลงแบบ deadlift ลงแบบ deadlift เดี๋ยวลงให้ดู เข่าโค้ชทั้งตั้งฉากเลยนะ ลงแบบ deadlift นะคะมือเนี่ยถึงกลางแข้ง ถึงกลางแข้งหัวเข่าแทบจะตั้งฉากนะคะอ่ะห้ามลงแบบนี้นะห้ามลงแบบนี้นะขี้โกงนะขี้โกงไม่พอเข่าเข่าพังหมดนะ ลงแบบนี้ดึงตัวไปข้างหลัง ลงมืออยู่กลางแข้ง ขึ้นมาเหวี่ยง เหวี่ยงให้หน้าท้องตึงนะคะเหวี่ยงให้หน้าตึงท้องตึงการที่คุณลงได้ลึกนะคะมันไม่ได้แค่ตูดและต้นขาเท่านั้นสควอตจริงๆแล้วได้ท้องล่างด้วยนะคะถ้าเราลงได้ลึกนะคะคนจะคิดว่าสควอตปั้นก้นอย่างเดียวปั้นก้นอย่างเดียวไม่ใช่สควอตถ้าลงได้ลึกได้สามส่วนได้ก้นต้นขาและท้องล่างนะคะอ่ะทำด้านข้างให้ดูในรอบแรกแล้วรอบสองก็จะทำด้านหน้าให้ดูนะคะอ่ะข้างละสิบครั้ง ลงไปเขาตั้งฉากตูดไปข้างหลังลงให้ถึงกลางแข้งลงไปให้ลึกขึ้นมา ดึง ขึ้น ท่าเหมือน wood chop ท่าคล้าย wood chop มากนะคะไปครั้งที่สอง ลงไป สอง ลงไป อ่ะสาม ลงไปเวลาเหวี่ยงหน้าท้องไม่ตึงผิด ใครเหวี่ยงหน้าท้องไม่ตึงผิด อ่าข้อที่หนึ่งเช็คไปนะคะลงไปต้นขาแล้วลงได้ลึก เหวี่ยงหน้าท้องตึงห้า ไป หก ได้เอว ได้หน้าท้องเจ็ด แปด ท่าเหมือน wood chop นะคะที่ได้ท้องสะโพกต้นขา เก้า สิบเปลี่ยนข้าง อ่ะหนึ่ง ดึงหน้าท้องให้ตึง สอง เอาเวียงไป สามนะคะ สี่ ห้า หก ไป เจ็ด แปด เก้า สิบ จบ เมื่อกี้เหวี่ยงหน้าท้องตึงกันหรือเปล่า